ผู้ชายเล่นได้บ่อ้าย
อยู่
อืม ท่านนี่เมียนเฮียนนี่ป่านนี้ ไปกินบักนาวลงใส่ตำบักหุ่งก่อน มาลงมาย่างบ้านแหน่
แล้วก็ทีวี
สิแปลงอีหยัง
อีผีแม่ชีแก่ ฉันต้องตายแน่ๆเลย เย้ ในที่สุดฉันก็รอดแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ดื้อดื้อดื้อ
Here you are.
อุ้ยตกใจหมดเลย ไปไกลๆ ไปไกลๆ ฉันมีกุญแจแล้ว ฉันต้องวิ่งออกไปจากที่นี่ เข้าแล้ว อุ้ยรอดอีกแล้ว อยากโดนโบทโลตัสกระทืบ ได้3 ดาวอีกแล้ว ว้าว ชั้นที่6แล้วเหรอเนี่ย ถึงชั้นที่เท่าไหร่กัน ฉันอ่านไม่ออกหรอกนะภาษาอังกฤษอะ ปุ่มอยู่ไหน ฉันต้องการปุ่ม เอาปุ่มมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ว้าย ผีแม่ชี อย่าฆ่าฉันนะ มาแล้ว เป็นไง ฉันจุกเก่งไหมล่ะ จากการหนีคุณลุงขายหมูมาเป็นเวลา10 ปี อ้าวแตกจัง ฉันเจอปุ่มแล้ว เย่ กลับกันเถอะ ชนะแล้ว
แวกยิงมันเลย
ได้ค่ะ
ลิฟต์ชั้นที่2/1นี่มันชั้นอะไรกันอีกล่ะเนี่ย ผีแม่ชีมา ตายแน่ๆเรา ฉันตื่นกลับมาที่เดิมอ่ะ
เฮ้ยบวกดีรออะไรอะรอวีรับ damage ให้หน่อยดิเมดรีบมาเติมดิวะเร็วๆไปเข้าเข้าเข้า
วันนี้เราจะไปล่าท้าผีที่บ้านแม่ชีสุดโหดกัน ซึ่งเป็นอีกเจ้าหนึ่งกับผีแม่ชีที่แล้วนะ ผมโดนทุบไปรอบนึงแต่ไม่ตายอ่ะ บอกแล้ว ไปกันเถอะ ขอบคุณมากแม่ชีอ้วน มายืนต้อนรับเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อน ทุบอีกแน่นะ วันที่1โอเค ภารกิจเราวันนี้คือออกจากโรงเรียนผีแม่ชี รีบไปหาไม้กวาดเร็ว คีย์การ์ดนั่นเหรอ ไม่เอาอ่ะ อย่างแรกเปิดประตู สิ่งที่ต้องทำทุกครั้ง คือการเปิดประตู ไม้กวาด ผีแม่ชีนี่นะ กล่องคุกกี้ มันสูงมาก จนฉันเอื้อมไม่ถึง เขาบอกว่าให้โยนให้สูงกว่านี้ ได้ แล้วฉันจะโยนให้ดู ระดับฝีมือ เป็นได กุญแจประตูหลัก โอ้ยผีแม่ชี มาแม่ จูจูจู ตามมาให้ทันหน่อย มาเร็ว ไปแล้ว